มาเด้อจ้า ขนมเส้น น้ำยาตีนไก่ น้ำยากะทิ ใส่หัวปีพร้อม ถั่วงอกหัวปีผักอีเสน้ำอู้ เห็นตีนไก่ค่ะปะ มาค่ะ ป้า อืม อืม การแข่งกันกิน มันหากินยาก อืม เสียน้ำ อืม ขอพัว บอกพัวว่า ขอพัวว่า กลับบ้านยังจึงหา สั่งขอไปทำสวยในเด้อสนอก ขอไปเฮ็ดดังในเด้อสนอก นางบ่อนุญาตเด้ บ่อนุญาตให้ไปเฮ็ดเด้เฮ็ดดัง ระบาคันไปเฮ็ดดังแล้วมันก็บ่แม่นมันก็บ่แม่นนั่น Lilly คนเก่าของฉันละว่า สกัดดาวรุ่งแท้ว่าซั่นเนาะ เขามักแบบนี้เนาะ เขามักแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแม่นบ่ คันบ่หน้าแบบนี้เขาก็บ่มักแม่นบ่ นั่งไปแปลฝรั่งมักเด้อ แต่ว่านางก็สิไปคือเก่า นางว่า คันเธอไปเฮ็ดสันสิปาเธอซั่นว่า <laughs> ผัวสิปะ อืมเนาะซั่นดอกว่า ก็ต้องแม่นบ่ให้กูได้กูได้เกิดนำเขาแน่นอนซั่นดอก สกัดดาวรุ่งกูคักบ่ บักผัว นางบ่าว คันเธอไปเฮ็ดฉันสิปาเธอได้ฉันสิไปเอาเมียใหม่ฉัน เฮ็ดคือเก่า บัดเห็นบัดเห็นเมียเฮ็ดมันแล้วบัดสิงามบัดสิโอ้โหยบัดสิว่าเด้ มันดอกว่า แต่สิให้ได้ปังน้ำเขาแน่เห็นว่าก็ได้ ก็สิให้อยู่แต่แบบเก่าเว้ย อืม สิบ่ปล่อยให้ข้อยได้ผุดได้เกิดนำเขานะเว้ย <laughs> ผัวก็ได้ เฮ็ดก็เฮ็ดแบบพอดีพองามบ่เอาแบบ แหลมยาวบ่เอา เอาแบบ งามๆขึ้นหน่อย ฝรั่งเขามักอหย่างเป็นธรรมชาติเนาะ เอาคนนี้ไปว่า หมอขนมเส้น คนไทยศัลยกรรมหลายเด้ ฝรั่งเขาบ่ค่อยเฮ็ดมันเด้ หรือว่าอั่นฝีมืออั่นหมอหมอฝรั่งเขาบ่ เขาบ่ปราณีต ส่ำหมอไทยเนาะ อืม ขนมเส้นข่อย อุ้ยรวบลาบตีนไก่จักบาทก่อน นว่าเราสิปาข่อยซั่น ไอ้เฟง คันข่อยได้อั่นคันข่อยไปเสริมอันศัลยกรรมสวยงามมาแล้วว่าเราสิปาข่อยเอามาเบิ่งกัน มันสิกล้าปากูบ่กูงามขึ้นนะ <laughs> อันแต่ผู้หายปานนี้มันยังบ่อนมันยังฮักมาบ่ ส่วนมันงะส่วนงามขึ้นกว่านี้มันก็สิบ่ฮักฮักกว่าเก่าหนู คันนางสิเป็นนางก็สิเฮ็ด มันมีผู้ใดห้ามได้หรอก นั่นบ่ อืม ตีน อืม อืม อืมมัน ตีนไก่มันมัน อืม ดูดปืดดูดปืดเลย อืม น้ำยาขนมเส้นแซ่บๆ อืม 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 อีเสียหน้ากินผัก อืม แซ่บขนาด อืม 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 ไอ้น้องหมอนเลิกโรงเรียนมาก็เลิกเฮ็ดงานมาก็สิจับอีกจ้าเพิ่น ตีนไก่สำหรับแม่ผู้เดียว วันนี้คนเลยกินเป็น อืมเปื่อยดี อืม มาแล้วฮ่า